ครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งงัวนำพ่อใหญ่หำพี่น้อง โอ้โห มันคือแล่นเด้อ เต้ ป๊าดโธ่ โอ้ โย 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 ลูก โย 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 มันตกใจคน
ตกใจ ตกใจ
โอ้ อันฮอยขี้บาดฮอยเก่ามันบ่นี่ เซาแล้วแม่นบ่ โอ้ รักษาเซาแล้ว
รักษาเรียบร้อย
รักษาเซาแล้ว อ่ะ เนี่ยพี่น้องครับ ขออนุญาตเบิ่งงัวนำเพิ่น งัวแม่ใหญ่
แม่สาวแม่ม่าน
เอามีลูกบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่
โอ้
ม่าน ม่าน
โอ้ แม่ม่าน ว้าว ม่านจะได้กันว่าบ่มีลูก ก็มีลูกตัวมันม่าน โอ้ย ลูกอยู่ในท้อง
ท้อง ท้อง แม่ไข่แล้วนะ
แม่ไข่ โอ้ ลูกมันอยู่ในท้อง จักเดือนละลูกมัน 6 เดือน งัวตัวนี้มีลูก 6 เดือนพี่น้องครับ แต่ว่า โอ้ย มันคือแล่นดีแต่ลูก ยอ ยอ ยอยอ ให้เบิ่งหุ่นเบิ่งฮ่างได้แหม นะครับ เพิ่นว่าอันตัวฮอยมันนี่ ฮอยมันนี่มันเป็นอันฮอยขี้บาดเก่าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นมันเป็นโรคเด้ คือว่ารักษาเซาแล้วนะครับ รักษาหายแล้วนะครับ ตัวนี้ โรคอันอิหยังก็ตะกี้ที่มันเป็นตุ่มนั่นนะครับ ก็คือมันเป็นตุ่มสมัยตะกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือแผลเก่าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำโตนี่นะครับ อันนี้คือว่ามันหายนานแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นแป้วนะครับ มันเป็นแป้วซื่อพี่น้องนะครับ เพิ่น
แป้วเป็นขี้บาด
เออ เจ้าของเพิ่น เพิ่นอยากได้อยู่ 42 พี่น้องนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ งัวแม่นี่นะครับ พอซื้อนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ อยู่ลูก อยู่ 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 42 นี่ <clears throat> ต่อรองได้อยู่ ส่งค่าน้ำมูกน้ำมันกันนะครับ ความสูงกะ ห่วย ประมาณเกือบ 140 พุ้นละเนาะ 130 135 ครับ ความสูง เว้ย เอาเข้าคอกซะ พ่อใหญ่หำ ปล่อยเข้าไปโลด เข้าไปหาหมู่มันโลด เห็นแล้วล่ะ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันบ่เป็นตาอยู่ มันบ่มีหมู่ เออ เข้าไปอยู่นำหมู่
หลายคน
บ่ได้ ถ้าได้เอาไปใส่ดอก บอกพี่น้องซื่อๆ มันคือแล่นลงๆ นะครับ มีตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิขายนะครับ แต่ว่างัวในคอกเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่เด้อ
เพิ่นบ่ทันอยากขายม่อนนั่น
นะครับ ซุมนี่บ่ทันอยากขาย อยากขายตัวเดียวนี่แหละนะครับ แต่เป็นงัวแม่ม่าน ท้อง 6 เดือนนะครับ งัวตัวนี้ท้อง 6 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าก็มันก็สิมีแป้วเก่าตั้งแต่ 2 ปีก่อนพุ้นละนะครับ อันนี้คือว่าเพิ่นรักษาหายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนบอกว่าเห็นเป็นฮอยจังซั่นอยู่ในกล้องมันคือเป็นฮอยนะครับ บ่แม่นเป็นโรคพี่น้องครับ คือว่าแป้วมันที่มันหายแล้วนะครับ เพิ่นรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2 ปีก่อนพุ้นละ แต่ว่ามาปีนี้นะครับ มันก็เลยมีท้องนะครับ ประมาณ 6 เดือนเพิ่นว่านะครับเจ้าของงัวเพิ่นว่ามันตั้งท้องแล้ว6 เดือนแล้วนะครับ งัวตัวนี้ซื้อไปก็ซ้ำซื้อหนึ่งได้สอง นะครับพี่น้องราคา42นะครับ42นี่ก็คือว่าขอค่าน้ำมูกน้ำมันกันได้ นะครับ ใครสนอกสนใจก็โทรมาหาอาจารย์ลอยเลยเดี๋ยวอาจารย์ลอยสิลงเบอร์ไปให้นะครับพี่น้อง นะครับอยากได้จังไดกะว่ากันไปสิต่อรองจังไดกะว่ากันมานะครับต่อรองกันได้นะพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเจ้าของงัวเพิ่นจะได้42เท่านั้นล่ะนะครับ นะแต่ว่างัวหนึ่งอ่ะงัวแม่ม่าน นะครับมันมีลูกประมาณ6 เดือนแล้วนะครับมันซื้อไปก็คือ อีกประมาณ3 เดือนก็ได้กินน้อง นะครับสำหรับปัวไปเลี้ยงนะครับ อีก3 เดือนก็ได้กินน้องแล้วนะครับก็จะได้ลูกนะครับ นะอันนี้คือเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่า งัวตัวนี้ นะครับมัน มีลูกนะครับเด้อนะครับ งัวแม่ม่าน นะครับแต่ว่าห้อยมันก็ยังมีอยู่ห้อยเก่านะครับแต่ว่าเศร้าแล้วล่ะพี่น้องเป็นห้อยซื่อๆซึ่งห้อยจากการรักษานะครับช่วงงัวเป็นตุ่มนั่นแหละนะครับช่วงประมาณปีก่อนนี่แหละปีก่อน2 ปีนี่แหละนะครับ เพิ่นก็เลยว่ามันรักษาเศร้าแล้วแต่ว่าเป็นเปรี้ยวซื่อนะครับไปสนอกสนใจกะทักทายมาเบิ่งพี่น้องนะครับ งัวแม่สาวแต่ว่ามีท้อง นะครับ เพิ่นอยากปล่อยอยู่ประมาณ42นะครับพี่น้องครับเอา ไปสนอกสนใจกะทักทายกะมานะครับ ต่อรองกันได้นะครับอู้ตัวนี้มันคืองามแต่บัดนี้ ฮัลโหล โหน่ะ งามคือกันตัวนี้ก็ดีนะครับพี่น้องหุ่น แต่ว่าก็สูสีกันนะครับความสูง135ประมาณนี้นะครับพี่น้องความสูง135เนาะบ่ฮอด140เด้อ นะครับอันนี้ก็บอกพี่บอกน้องนำ นะครับเบิ่งทั้งหลังทั้งขาทั้งแข้งเพิ่น นะครับ ก็โอเคจะบ่ดังไฟมันบ่พยายาม คำจังน้อยพุ่นบ่ เอาโอ้ยฮ้อนหลายมื้อนี้พี่น้องเสียงก็แหบก็แห้งเบิด ร้องรำทำเพลงหลายเสียงห้องเสียงแหบเบิด นะครับ เอาเบิ่งนำกันงามๆพี่น้องสำหรับงัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวแม่สาวแต่ว่า บอกไงลูกแรก ลูกแรกว่าบ่ยังหำ ลูกแรกเนาะในท้องนี่ลูกแรกครับพี่น้อง นะครับลูกแรก ท้อง6 เดือนนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับผู้ใดเทื่อเพิ่นอยากได้งัวไปเลี้ยง นะครับเป็นงัวแม่ม่านซึ่งมีลูกแล้วนะครับเพิ่นสิขายอยู่42นะครับต่อรองกันได้ นะครับผมพี่น้องเข้ามาเบิ่งกันเอานะครับ หรือจังใดก็โทรมาถามจารย์ลอยก็ได้นะครับแต่ว่างัวนี่ มันก็อันนั้นคือนี่ครับพี่น้องนี่มันเป็นเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวซึ่งห้อยมันเศร้าแล้วนะครับเป็นขี้เกียจบาดเก่าละ นะครับพี่น้อง ลูกมันออกมาก็สิงามอยู่ดอกนะครับเพราะว่าแม่มันงาม นะครับ อีก3 เดือนก็ได้ลูก เพราะว่าท้องเรา6 เดือนแล้ว นะครับ นี่คือ มาดูวัวนะครับ วันนี้ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ มาเบิ่งงัวพ่อใหญ่หำเพิ่นว่าเพิ่นจะขาย พอดีเห็นจารย์หลอยมาเพิ่นก็เลยว่ามาลงคลิปให้แหน่ เทื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้นะครับ เอาไปเลี้ยง นะครับ งัวมันมีท้องแล้วนะครับ บ่ได้สมยากพี่น้องนะครับ เพราะว่าท้องแล้ว 6 เดือนแล้วนะครับ กะเทื่อมีผู้อยากได้เนาะนะครับ เอานะครับ ก็เบิ่งแยงกันไปนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักทายมาหาจารย์หลอยนะครับ ตามเบอร์โทรจารย์หลอยก็สิลงไว้ท้ายคลิปนะครับ มื้อนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้ง ขอประทานอภัยหลายๆ พี่น้อง โอ้ย เสียงก็ดี เสียงก็ไปทางเพิ่นแล้ว นะครับ ให้เบิ่งหุ่นเบิ่งฮ่างเบิ่ง มาดเบิ่งทรงเพิ่นนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ งัวโตสีแดงเองเปง นะครับ มีหนอกมีเหนิกนะครับ หูก็โอเคอยู่นะครับ หางก็ยาวเติบ นะครับ พุ้นละเลยหัวเข่าอยู่หางก็ดี นะครับ สำหรับผู้มักงัว ตำราเนาะ นะครับ แต่ว่าคันผู้ใดสนใจก็ ทักทายมาเบิ่งพี่น้องนะครับ ราคานี่แพงบ่ บ่แพงบ่ก็คุยกันเบิ่ง นะครับ โทรมาถามเบิ่งนะครับ คันอยากได้ ไปเลี้ยง นะครับ คันอยากได้ไปเอาลูกมัน มันต่อ เพราะว่าลูกมันกำลังสิออก อีก 3 เดือน นะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ท้อง 6 เดือนแล้ว ห้วย 3 เดือนหรือ 4 เดือน งัวท้องจักเดือน บ่จะลอยกับบ่ฮู้เลยเด้อบัดนี้ <laughs> นับใส่แต่คนละ 9 เดือนโลด ก็สิบ่คือกันอยู่ติ นะครับ งัวลาวหลายตัวพี่น้อง แต่ว่าสิขายตัวเดียวนี่ล่ะ เพิ่นว่า เออ โคมกันแล้ว โคมกันแล้ว บักเถิกน้อยโคมแล้ว บักเถิกน้อยขึ้นโคมแล้ว ตึ้งโลดว่าหั่น โอ้ ตัวนี้ก็งามนี่น้อง ตัวนี้มันแฮงงามบาดนี้ เฮ็ดเองเทงอยู่บาดนี้ โอ้ งัวลาวหลายอีหลีพี่น้อง ตัวนี้บัดเขาตู้ นะครับ ซุมงัวน้อยก็อยู่พุ้นก็มีนะครับพุ้น งัวลาวหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ว่าก็บ่แน่ คันมาเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นก็สิขายอยู่ว่าจัก คันได้ราคาสำหรับตัวอื่นนะครับ แต่เพิ่นก็จะขายตัวนั้นล่ะ ตัวแม่ม่านนั่นล่ะ นะครับ คือขัดสนนะครับ ขัดสนหมุนเงินบ่ทันว่าซั่นเถาะ ก็เลยอยากขาย นะครับ แต่ว่าคันมาเว้านำเพิ่นก็สิมีหลายตัวอยู่ เทื่อเพิ่นจะขายอยู่ว่าจัก นะครับ พี่น้อง เอ้า จะได้ยังทักทายเข้ามานะครับ โทรมาหากันนะครับ โทรมาเล่นกับจารย์หลอยนะครับ ราคาส่ำนี้จังใดอยากต่อรองลงไปบ่ นะครับ หรือจังใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้มัก เลี้ยงงัวนะครับ คันมักงัวทรงนี้นะครับ ก็ จังว่ากัน นะครับ ทักทายเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้องน้องอีก มื้อนี้มาเบิ่งคอกงัวพ่อใหญ่หำ นะครับ เพิ่น ว่าอยากขายงัว นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพิ่นนี่ล่ะพี่น้องนะครับ หรือผู้ใด สนอกสนใจก็จังทักทายเข้ามาหากันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ โอ้ ฮ้อน เสียงก็ดี มันก็ฮ้อนพร้อม มื้อนี้อากาศฮ้อนแฮงนะครับพี่น้อง จารย์หลอยเสียงก็เบิดคือกัน
บอกว่าอยู่เฮือนน้อง
เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ จั่งใดก็ทักทายมาเล่นนำกัน <coughs> โอ้ย เสียงก็ดีมาสูนแท้เด้ เว้าก็เว้าบ่แซ่บ เสียงก็แหบก็แห้งพี่น้องเอ้ย นะครับ งัวก็บ่หันก้นมาให้เบิ่ง แต่ว่าหว่างต้นคลิปก็เห็นแล้วล่ะเนาะ เอานะครับพี่น้อง จั่งใดก็จั่งทักทายกันมาเด้อ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป พี่น้องทักทายมาเล่นนำกันนะครับ สนอกสนใจก็จั่งติ๊งหน่องมานะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ